เห็นมอเตอร์ไซค์ซาเล้งก็ทำให้นึกถึงว่า ถ้าจน และสู้อย่างมีเกียรติ อาจจะดีกว่าคนที่ร่ำรวยและเบียดเบียนคนอื่นเขา คนที่จนเงินจนทองไม่มีเงินทองมากมายในบัญชี แต่อาจจะหลับฝันดี รวยความฝันดี รวยมิตรภาพที่ดี รวยสุขภาพที่ดี รวยครอบครัวที่อยู่กันครบหน้า อาจจะรวยอีกหลาย ๆ มิติ แต่เงินไม่ได้มากเท่ากับคนรวยบางคนที่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นเขา คนรวยบางคนไม่ใช่ทุกคนนะ บางคนก็กินหัวคิวคนอื่นมากเกินไป เอารัดเอาเปรียบคนอื่นมากเกินไป มีเงินเต็มบัญชี แต่อาจจะไม่ได้รวยหลับฝันดี ไม่ได้รวยเพื่อนฝูง ไม่ได้รวยมิตรแท้ ไม่ได้รวย ภรรยาสามีที่จริงใจ ไม่ได้รวยครอบครัวที่ทานข้าวพร้อมกัน ถ้าหากว่าไปวัดค่าว่าความรวยต้องเงินทองเท่านั้นเนี่ย คนจนบางคนเนี่ย อาจจะเป็นคนรวยมากกว่าคนรวยเงินก็ได้ แต่ถ้ารวยแล้วเป็นนักสู้อย่างมีศักดิ์ศรี ถ้าหากว่าจนและสู้อย่างมีเกียรติ ก็อาจจะดีกว่าคนรวยที่ไปเบียดเบียนคนอื่นเขา เรามารวยอย่างอื่นที่มันอาจจะไม่ได้เท่ากับเงินทองที่จะซื้อได้กันดีกว่า เงินทองอาจจะซื้อความสุขไม่ได้ งั้นถ้าหากว่าเรามีความสุขเสียแล้ว เงินทองมีน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไร ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ